แม่น้ำเดียวกับที่คนไทยเคยใช้ข้ามไปอีกประเทศหนึ่ง แต่กัมพูชาสามารถสร้างสะพานข้ามมันด้วยสะพานยาวกว่า 2.2 กิโลเมตร นี่ไม่ใช่สะพานเล็กๆ ไม่ใช่สะพานระดับชนบทบ้านๆ แต่มันคือสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่ยาวที่สุดในประเทศกัมพูชา นี่นะคือหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศเราเคยมี แต่คนไทยอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเคยมีอยู่ ก่อนที่จะมีสะพานนี้คุณอาจจะไม่เข้าใจนะว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนหน้าปี 2015 เนี่ยคนกัมพูชาเดินทางจากพนมเปญไปถึงที่เวียดนามต้องลงเรือเฟอร์รี่ด้วยซ้ำรถติดยาวเป็นกิโล น้ำขึ้นน้ำลงฝนตกก็จอดกลางคืนไม่ต้องพูดถึงรถบรรทุกสินค้ารอไปเป็นวัน แต่คนไทยกลับรู้สึกว่ากัมพูชาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยพัฒนา แต่มาดูทุกวันนี้ พวกเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเราสามารถขับรถข้ามโขงได้ไม่กี่นาที ข้ามแบบง่ายๆด้วย เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันไปมานะครับระหว่างชาวเน็ตทางฝั่งกัมพูชาก็ภูมิใจมากๆเลย กับสะพานที่ไม่ใช่แค่สะพานในมุมของเขานะ แต่ว่าคนไทยเองก็ดูเหมือนจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย อย่างในความเห็นถัดมานะครับของชาวกัมพูชาอีกคนบอกว่าโครงสร้างนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย เราน่ะรู้ดียาวกว่า 2,200 เมตร โครงสร้างแบบ cable stay สมัยใหม่ รองรับรถบรรทุกหนักๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่โชว์เฉยๆคือก่อนหน้านี้นะเราถูกมองว่าไม่ค่อยมีโครงสร้างอะไรใหญ่ๆเลย แต่วันนี้เราข้ามโขงได้โดยสะพานของเราเอง ขณะที่ความเห็นทางฝั่งบ้านเรานะครับก็บอกว่า ถ้าให้พูดตรงๆนะ ผมรู้สึกว่าสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะมันเท่ากับเรื่องธรรมดามากเลยนะในประเทศไทย อันนี้ไม่ใช่เพราะมองข้ามนะที่คนไทยไม่ค่อยพูดถึงสะพานแห่งนี้ของพวกคุณเพราะว่ามันเป็นสเกลที่เจอได้บ่อย และก็เจอได้หลายสะพานมากเลย ดังนั้นนะคุณไม่ต้องไปแปลกใจถ้าคนไทยจะไม่ได้ตื่นเต้นกับสะพานแบบนี้แล้วต่อให้ไปเห็นกับตาที่กัมพูชา ผมจะไล่ให้แบบไม่ต้องคิดนะ อย่างสะพานไทยข้ามไปลาวเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะ สะพานมิตรภาพไทยลาว 1 2 3 4 ไหนจะสะพานข้ามโขงที่เพิ่งมาในบึงกาฬอีก นี่คือสะพานข้ามโขงโดยตรงด้วยซ้ำนะยังไม่รวมกับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามแม่น้ำป่าสักแม่กลองอะไรต่างๆไล่ไป สำหรับเราน่ะอ๋อมันก็แค่สะพานซึ่งก็เป็นของที่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงคนไทยไม่พูดถึงหรอกเพราะมันไม่ได้เกิดอาการว้าว ขณะที่อีกความเห็นนะครับก็บอกว่า ผมเชื่อว่าคนไทยไม่ได้มองว่าของคุณไม่ดีนะสะพานแบบนี้มันก็ดีแหละถ้ามันมี แต่มันหมายความว่าความรู้สึกของผู้คนน่ะคือรู้สึกว่าไทยน่ะมีแบบนี้มานานแล้ว หรือถ้าเอาคนนั้นเอามาตรฐานที่มีอยู่ในไทยไปวัด มันไม่ได้ถึงขั้นจะเป็นแลนด์มาร์คระดับประเทศด้วยซ้ำแต่คุณพูดราวกับว่ามันเป็นแลนด์มาร์คที่คนไทยจะต้องจำให้ได้ ซึ่งทางฝั่งกัมพูชานะครับเข้ามาให้ความเห็นเพิ่มเติมก็บอกว่าก็นี่แหละพวกคุณเห็นแค่เป็นสะพานทั้งที่มันคือความเปลี่ยนแปลงในรอบหลายสิบปีของกัมพูชา คุณก็จะมาบอกว่าสะพานก็เป็นเรื่องปกติไทยมีมานานแล้วใช่สิของคุณมันปกติเพราะคุณแค่สร้างมานาน แต่คำถามก็คือวันนี้คุณยังเร่งได้แบบกัมพูชาไหมแบบว่าเอาเปลี่ยนในรอบ10 ปีเนี่ยเร่งได้แบบกัมพูชาไหมหรือว่าทำได้แค่รักษาของเดิม คือผมจะบอกว่ากัมพูชาเนี่ยกำลังเปลี่ยนนี่คือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง เรายังไม่ได้มีมากกว่าคุณนั่นแหละแต่ว่าเรากำลังเปลี่ยนเร็วมากนี่คือสิ่งที่คุณมองข้ามกัน ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าสะพานเนียกเลียงโอ้ยเนียกเลียงเอ้าอ่านชื่อยากเหลือเกินก็บอกว่ามันไม่ใช่ของโชว์ไงนี่นะคือหลักฐานว่าโครงสร้างระดับประเทศของกัมพูชาก็เริ่มขยับได้จริง เพราะหลังจากสะพานถนนสี่เลนก็มาด้วยเอาเชื่อมจังหวัดไปอีกการขนส่งก็ไม่ต้องรอเรือโลจิสติกเข้าได้จริงเมืองริมโขงโตแบบไม่ต้องเดา คุณก็มองเป็นเรื่องเล็กไปเดี๋ยวเรานะไม่ได้เล็กนะเนี่ย ขณะที่ชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับก็เอาอดีตของประเทศตัวเองมาพูดนะครับบอกว่าคือก่อนหน้านั้นน่ะถ้าคนไทยไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วก็ไม่ได้เห็นกับตานะก็จะไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของส่วนนี้ก่อนหน้านั้นคนพนมเปญจะข้ามไปที่เวียดนามไม่ใช่ว่าขับรถเป็นเส้นตรงผ่าถนนต่างๆไปอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ มันถูกตัดด้วยแม่น้ำโตนเลสาบแม่น้ำโขงและแม่น้ำบาสัก คือต้องข้ามน้ำข้ามแล้วข้ามอีกกว่าจะไปหาเวียดนามได้เพราะฉะนั้นในอดีตเราไม่ได้สามารถที่จะเดินทางได้อย่างสะดวกแบบนี้นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เราค่อนข้างจะตื่นเต้น อย่างถ้าคุณอยู่ในบางย่านของพนมเปญนะใช่มันต้องข้ามแม่น้ำ นั่งเรือแพขนรถบ้างนั่งเรือโดยสารบ้างกว่าจะไปเวียดนามนี่ผ่านแล้วผ่านอีกทุกวันนี้มันขับข้ามแม่น้ำไปได้เลยไงดังนั้นผมคิดว่าคนกัมพูชานะไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรกับคนไทยหรอกแต่เรารู้ดีว่าประเทศเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปเร็วแค่ไหนโดยไม่ต้องบอกเพื่อนบ้านให้รับรู้ก็ได้ แต่ความเห็นต่อมานะครับชาวกัมพูชาอีกคนก็บอกว่ามันก็ภูมิใจได้แหละแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปบอกให้ชาวบ้านรับรู้หรือเปล่าไม่ต้องเอาไปวัดไปเทียบกับใคร คือถ้าเราพูดกันอย่างซื่อสัตย์นะก็ไม่มีใครปฏิเสธนะว่ากัมพูชาไม่ได้เติบโตคือมันเติบโตจริงสะพานเนื้อเลียงคือเรื่องจริงมันอ่านยากเหลือเกินนะผมพยายามอ่านแล้วถนนใหม่เมืองใหม่การลงทุนนี่คือเรื่องจริงแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เราด้อยหรอกแต่ว่าพอไปเทียบกับไทยแล้วอยากให้เขายอมรับของเหล่านี้น่ะสิ่งเหล่านี้ไทยน่ะผ่านมานานมากแล้ว ถ้าคุณกลับไปดูทางฝั่งเขาบ้างนะไทยเองน่ะเคยนั่งเรือข้ามแม่น้ำแต่มันสมัยไหนแล้วมัน50ปี100ปีที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย อันนี้กรุงเทพในอดีตก็เป็นเมืองน้ำเหมือนกันการข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องทางเรือเท่านั้นซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องในอดีตแต่คุณรู้ไหมว่าทำไมคนไทยไม่ได้ตื่นเต้นเลยเพราะว่าสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในไทย เกิดขึ้นมาเกือบ100ปีแล้ว100ปีตั้งแต่คนในยุคโซเชียลที่มานั่งพิมพ์กันเนี่ยยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำเนี่ย หลังจากนั้นไทยก็สร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาต่อเนื่องทุกยุคไล่ไปเรื่อยๆคุณก็ดูแล้วกันว่าเขาจะไปตื่นเต้นอะไรอย่างสะพานใหญ่ๆที่เห็นเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆปกติเนี่ย มันผ่านมา40ปีแล้วนะ หรืออาจจะไปถึง50ปีซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคนไทยรุ่นพ่อรุ่นแม่ในโตมากับสะพานอยู่แล้วส่วนคนไทยรุ่นปกติในตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษ คุณกำลังเอาความธรรมดาที่มีมานับร้อยปีของไทยเนี่ยมาเทียบกับเขาอยู่นี่แหละคือปัญหาแต่ถ้าเรามองแค่การเติบโตของกัมพูชาอันนี้มันก็จะจบไปตั้งแต่แรก ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าบางทีเกิดเป็นคนกัมพูชาก็เหนื่อยนะประเทศเราโตแล้วแท้ๆแต่ว่าไม่ว่าจะชี้อะไรตรงไหนเนี่ยมันก็ถูกตอบกลับมาว่าไทยก็มีมาก่อนแล้วเสมอ เรามีสะพานเกิดขึ้นเขาก็บอกว่าไทยมีมานานแล้วเรามีตึกสูงเขาก็บอกว่ากรุงเทพมีเป็น10ปีแล้วจนเฉยๆแล้ว เราบอกว่ามีถนนดีขึ้นเขาก็บอกว่าต่างจังหวัดไทยมีมากกว่านั้นอีกโอ้เหมือนกับว่ากัมพูชาไม่มีวันจะพิสูจน์อะไรได้เลย ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่า ก็คุณเอาแต่หวังว่าให้คนทางฝั่งนั้นมองว่าประเทศเรามีอะไรดีบ้างหรือมีอะไรดีกว่าบ้าง เหมือนกับว่าเราแค่อยากให้เขาเห็นเฉยๆว่าเราไม่ใช่ประเทศเล็กๆประเทศเดิมอีกต่อไป แต่ทุกครั้งที่เราพูดนะมันก็เหมือนถูกตัดบทด้วยว่าอันนี้ไทยก็มีแล้วก็อย่างที่ว่าแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปพยายามตั้งแต่แรกดีกว่าไหม บางส่วนนะครับก็บอกว่าถ้าเราทำสิ่งเดียวกับที่ไทยเคยทำเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่จะถูกมองว่าช้าแม้ว่าจะมีได้เหมือนเขาก็ตาม มันเหมือนกับคนที่สร้างบ้านไปก่อนแล้วเราเพิ่งมาสร้างตามเขาตั้ง 40-50 ปี เราก็ถูกมองว่าช้าเราไม่ได้สร้างใหญ่กว่าเขาเลย เราควรทำยังไงประเทศเกิดทีหลัง มันก็หนีไม่พ้นการเดินตามอยู่แล้วนะต่อให้ทำได้ดีก็ตามมันก็จะเป็นการเดินตามอยู่เสมอเพราะเขาก็มีมาก่อนแล้ว มันไม่มีใครจะกระโดดข้ามขั้นได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมเดินตามไปบางทีเราก็ต้องยอมรับตัวเองด้วยแม้ว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็ตาม ความเห็นต่อมาก็บอกว่า สิ่งที่เป็นความก้าวหน้าของกัมพูชาถูกวัดด้วยมาตรฐานของไทยนี่แหละคือปัญหา ซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่มีวันผ่านมาตรฐานของไทยไปได้เพราะมาตรฐานนั้นถูกสร้างจากเวลาที่ต่างกันเป็น10ปี โดยความเห็นทางฝั่งไทยนะครับก็บอกไปนะครับว่าก่อนอื่นนะผมจะบอกให้ว่าคนไทยไม่ได้สนใจหรอกว่าในกัมพูชามีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่ไหนอาจจะสนใจบ้างถ้ามันโผล่ผ่านตามาแต่ปัญหาก็คือเรื่องที่มันไม่จบสักทีเนี่ยเพราะว่าการเปรียบเทียบกับไทยมันก็เกิดขึ้นจากฝั่งกัมพูชาเองอยู่บ่อยครั้งมากๆมันไม่ใช่ว่าชาวเน็ตทางฝั่งไทยเดินไปชี้นะว่าอ้าวดูสิไทยเหนือกว่าไม่ใช่ไปเห็นกัมพูชาแล้วบอกว่าไทยเหนือกว่า แต่มันเป็นโพสต์แนวๆแบบว่าอันนี้แหละกัมพูชาก็มีแบบนี้ได้เหมือนไทยแล้วผมเห็นบ่อยนะที่ภาพโพสต์เปรียบเทียบเอาแบบเทียบกันเป็นภาพต่อภาพเนี่ยแชร์กันบ่อยครั้งเนี่ย บางทีก็เป็นทางฝั่งกัมพูชาเองแหละเอามาบอกว่ากัมพูชาก็พัฒนาได้ไม่แพ้ใคร เห็นว่ามีตึกใช่ไหมก็เอาตึกของไทยไปเทียบซะอย่างนั้น ซึ่งพอเปิดโพสต์มาแบบนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ในกลุ่มของอาเซียนเนี่ยก็จะเอามาพูดถึงพูดคุยกันต่อมันเป็นการเทียบกันตรงๆมากเลยนะเนี่ย อย่างนี้ความเห็นนะครับก็เข้ามาบอกว่า คือพวกเขาดันไปเทียบกับประเทศที่สร้างมาก่อน ประเทศที่สร้างก่อนก็ยอมไปได้ไกลอันนี้คือกติกาโลกอยู่แล้วประเทศอื่นๆที่ไปก่อนหน้าไทยก็ไปก่อนด้วยเช่นกัน อย่างประเทศที่เริ่มก่อน 30-50 ปีเนี่ยมันไม่มีทางที่จะอยู่จุดเดียวกันกับประเทศที่เพิ่งเริ่มใน10 ปีให้หลัง ผมมองว่าไทยสร้างโครงสร้างพื้นฐานหลักๆตั้งแต่ยุคที่กัมพูชายังอยู่ในช่วงที่ฟื้นตัวหนัก แต่ในยุคโซเชียลกลับกลายเป็นว่าเอาไทยเป็นมาตรฐาน แล้วก็คาดหวังว่า จะได้คำตอบกลับมาว่ามีคนใครสักคนบอกว่าเอามันเท่ากันแล้วนี่ว่า มันคือการตั้งโจทย์ที่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย ขณะที่ความเห็นของทางฝั่งบ้านเรานะครับก็เข้ามาบอกนะครับบอกว่ามันไม่ผิดหรอกนะที่คุณภูมิใจในบ้านตัวเองแล้วก็เห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงแต่ปัญหาอยู่ที่เพราะมันคือการเปรียบเทียบแบบข้ามบริบทเกิน มันเหมือนเอาคนที่เพิ่งหัดขี่จักรยานแล้วทำได้ดีนะแล้วก็มาเทียบกับนักปั่นที่ปั่นมา30ปีที่แบบเริ่มวางมือแล้ว แล้วคุณก็กำลังบอกว่าผมก็ทำได้เหมือนกันคำตอบที่ได้ก็จะเป็นแบบมันก็ใช่อยู่ทำได้แหละแต่ว่ามันก็คนละระยะทาง ประเด็นที่คนไทยอยากจะพูดถึงกันนะคือเราก็ไม่ได้บอกว่ากัมพูชาไม่เปลี่ยนจริงๆเราก็ค่อนข้างทึ่งด้วยซ้ำที่ทุนมาลงเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะทุนจากจีนเนี่ยมาสร้างอะไรให้ใหญ่โตมากมายเต็มไปหมดคนไทยก็เห็นกันอยู่นะว่ากัมพูชาเปลี่ยนมากเลยจากการที่ทุนจีนเข้ามาลงทุนทั้งโครงสร้างพื้นฐานทั้งตึกรามบ้านช่อง แต่ว่าปัญหาคือถ้าอยากวัดความเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ยคุณควรวัดกับอดีตของตัวเองมากกว่าก็คือเอาไหมเห็นภาพอดีตเมืองของตัวเอง แล้วก็เทียบกับปัจจุบันของตัวเองแบบนี้น่าทึ่งกว่านะมันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนมากแต่ถ้าคุณเทียบกับไทยไปเทียบกับเวียดนามบ้างมันจะทันวันไหนล่ะมันจะทันซะเมื่อไหร่ แล้วคุณก็จะเห็นว่ามันก็แค่ได้เหมือนกันในบางจุดเท่านั้นไม่ใช่ทุกจุด ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า ฝั่งกัมพูชาเองอยากพิสูจน์เลือกไทยเป็นกระจกแต่ฝั่งไทยถูกดึงเข้าเกมตอบกลับด้วยประสบการณ์ที่ยาวกว่า ผลลัพธ์ก็คือฝั่งหนึ่งก็น้อยใจวนไปอีกฝั่งหนึ่งก็งงว่าทำไมต้องเทียบด้วยเนี่ย ทั้งนั้นที่ไม่มีใครจำเป็นจะต้องแข่งกันเลยโตไปด้วยกันดีกว่าไหมแต่กัมพูชาเลือกที่จะไม่โตไปกับไทยมากกว่า ความเห็นชาวเน็ตไทยอีกคนนะครับบ้านเราก็บอกว่าถ้าคุณพัฒนาแล้วดีขึ้นเราดีใจด้วยจริงๆนะแต่ถ้าคุณเอาไทยเป็นไม้บรรทัดอยู่แบบนี้คุณก็ต้องยอมรับผลของการที่จะวัด ขณะที่ความเห็นทางฝั่งเพื่อนบ้านนะครับกัมพูชาก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับก็บอกว่าปัญหานะไม่ใช่ว่าสะพานในกัมพูชานี่มันเล็กนะ แต่ว่าคือคุณอาจจะไม่อยากมองว่ามันใหญ่หรือเปล่า เราพูดถึงเรื่องสะพานเนียกเลือง อีกครั้งนะมันไม่ใช่เพราะกัมพูชาไม่มีเรื่องอื่นจะพูดแต่เพราะนี่แหละคือตัวอย่างที่ชัดที่สุดว่าเมื่อกัมพูชามีของมีสิ่งของสิ่งปลูกสร้างเป็นรูปธรรมแล้ว แต่เหมือนกับว่าคนไทยก็จะมองข้ามแล้วก็ ไม่ได้มองเห็นเลย ผมถามจริงๆนะถ้าไม่เรียกว่าสะพานใหญ่มันต้องระดับไหนเนี่ย สะพานที่เรามีอยู่เนี่ยมันยาวกว่า 2.2 กิโลเมตรนะข้ามแม่น้ำโขงโดยตรงชิวๆเลย ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นในไทยเนี่ยมันก็จะไม่ถูกเรียกว่าสะพานชนบทแน่นอนมันเป็นสะพานใหญ่แน่นอนถ้าเกิดขึ้นในไทยนะ แล้วทำไมพอเกิดขึ้นในกัมพูชาเนี่ยถูกลดเหลือแค่สะพานหนึ่งเฉยๆคนไทยชินแล้ว การบอกว่าไทยมีมานานเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเทียบเท่านะ นี่คือจุดที่ผมก็รู้สึกว่าทางฝั่งนั้นก็จะเอาเรื่องของเวลาที่พัฒนามาก่อนมายกเป็นสิ่งที่ทิ้งขาด แทนที่จะมองเรื่องของระยะเวลาสั้นๆที่กัมพูชาทำได้มันได้ขนาดใหญ่โตในเวลาอันสั้นเลย ไทยสร้างมาก่อนนั่นแหละแต่คำถามก็คือสะพานนี้ทำหน้าที่ ในระดับเดียวกับสะพานใหญ่ๆในไทยได้เลยนะคำตอบมันคือใช่เลย มันต่างกันที่ประเทศไหนเป็นคนสร้างแค่นั้นเลย ความเห็นต่อมาครับก็เข้ามาตอบกลับต่อเนื่องกันก็บอกว่า พวกเขามองกัมพูชาด้วยภาพจำเก่าซะมากกว่า หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นความเปลี่ยนแปลงในกัมพูชาจริงๆแล้วก็มองด้วยภาพจำเก่าอยู่แบบนั้น ถ้ามีของจริงต่อให้เห็นอยู่ตรงหน้านะเขาก็จะยังมองด้วยสายตาเดิมแหละ ไม่ใช่เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานมันเล็กนะมันใหญ่โตแล้ว แต่เขาไม่อยากยอมรับว่ากัมพูชามาถึงจุดนี้แล้ว อีกบางส่วนนะครับก็บอกว่าเอ้าเราก็ไม่ได้บอกว่ากัมพูชาแซงไทยนะ แต่เรากำลังบอกว่าเราไปอยู่ระดับเดียวกันในบางเรื่องได้ โครงสร้างพื้นฐานแม้กระทั่งสนามบินใหม่ของเราเนี่ยสนามบินเตโชก็คือหนึ่งในนั้นด้วย ถ้าคุณบอกว่าไทยสามารถมีที่ใหญ่โตมากกว่านี้เราก็ไม่เถียงหรอก ถ้าคุณบอกว่าสะพานนี้ยังไม่เทียบเท่าสนามบินก็ยังสู้ไม่ได้ อันนี้เรายังไม่ขอยอมรับนะเพราะว่าสิ่งที่มีอยู่ในกัมพูชานั้นเพียงพอที่จะเทียบเท่าได้แล้ว ขณะที่อีกความเห็นนะครับก็เอาสนามบินมาพูดถึงต่อนะฮะก็บอกว่า <laughs> ผมอยากให้มองไปที่สนามบินเตโชเลยนี่แหละขอพูดตรงๆว่า ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับอยู่ดีนี่คือจุดที่กัมพูชาไม่จำเป็นจะต้องถ่อมตัวอีกต่อไป เรื่องดีไซน์เนี่ย ผมเทียบกับสนามบินใหญ่ๆของไทยนะของเราดูแข็งแรงใหญ่ใช้งานได้จริงมีความ OR มีภาษาสถาปัตยกรรม First Impression ในตกตะลึงเลย สนามบินเตโชไม่เป็นรองแล้วแต่ว่าผมเห็นในโซเชียลเขาก็ยังไม่ยอมรับอยู่ดีนะเผลอๆไปไกลกว่าด้วยซ้ำในเรื่องของการออกแบบ โดยเรื่องนี้นะครับก็มีพูดถึงต่ออีกก็บอกว่า เราต่างตั้งแต่โถงขนาดใหญ่มหาศาลแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าไปอิงกับไทยสนามบินไหนนะเนี่ย เส้นสถาปัตยกรรมเส้นสายต่างๆที่ตั้งใจให้อลังการแล้วก็การใช้พื้นที่แนวตั้งแล้วก็หลังคาที่มันไม่ใช่แค่โครงสร้างแต่มันคือภาพจำแต่ของไทยเนี่ยสนามบินใหญ่โตมันใหญ่โตแหละแต่ว่ามันเป็นโครงสร้างหรือเปล่ามันดูเป็นโครงสร้าง แต่ของเราเรียกว่ามันเป็นสถาปัตยกรรมที่ออกแบบไม่ใช่แค่โครงสร้างอย่างเดียวแต่มันคือดีไซน์ที่ดูแพง ตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดเต็มระบบด้วยซ้ำ แต่สนามบินยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนั้นเกิดในยุคที่สนามบินคือโครงสร้าง มันเน้นระบบการไหลการรองรับปริมาณความยิ่งใหญ่เป็นแบบสไตล์วิศวกรรมมากกว่าที่จะเป็นดีไซน์ออกแบบ แต่เตโชของเราเกิดในยุคที่สนามบินคือหน้าตาของประเทศคนต้องมาถ่ายรูปต้องมาจำต้องมาว้าว ความยิ่งใหญ่แบบสัญลักษณ์ และในโลกยุคนี้ความรู้สึกตอนแรกมันสำคัญพอๆกับรันเวย์ เราน่ะมีสนามบินคือไม่ได้มีมาก่อนคุณหรอก แต่เรากำลังสร้างสนามบินที่เป็นที่จดจำในยุคเดียวกันได้มากกว่า เรื่องนี้ก็มีการตอบกลับปิดท้ายอย่างเจ็บแสบอยู่เหมือนกันนะครับก็คือทางฝั่งบ้านเราเองก็บอกว่า ผมเห็นด้วยนะที่เห็นแชร์กันเยอะในโซเชียลเนี่ยสนามบินใหม่กัมพูชาใหญ่สวยโออาแหละ คำถามคือแล้วมีคนใช้จริงแค่ไหน ก่อนอื่นนะต้องพูดให้ชัดเลยว่าผมก็ไม่ปฏิเสธหรอกสนามบินเตโชสวยแหละก็ดีไซน์ก็ถือว่าดีนะดูทันสมัย แต่คำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือผมยังไม่เห็นว่าคนจะแห่ไปเยอะแยะมากมายเลยนะยกเว้นก็แต่คนกัมพูชาเองที่กำลังตกตะลึงอยู่ว่ามันใหญ่โตมาก แต่ว่าคนประเทศอื่นๆเห็นคนสิงคโปร์เห็นคนไทยบินไปไหมแบบว่าไปถ่ายรูปเฉยๆมีหรือเปล่าไม่มีนะ สนามบินนะไม่ใช่อนุสาวรีย์นะคนถึงจะได้ทำเป็นให้มันเป็นแบบนั้นอยู่ตลอด สนามบินมันไม่เหมือนสะพานไม่เหมือนตึกนะ มันใช้วัดที่จำนวนคนที่เข้าไปหรือเปล่า ไม่ใช่วัดที่ภาพอย่างเดียว สนามบินไม่สวยเยอะแยะแต่คนไปเยอะอันนั้นนะสำคัญกว่า เรื่องราวในวันนี้เองนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในหัวข้อถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ